อันดับแรกก็ปรับสกอร์ก่อนนะ เป็น Extreme เลยนะ แล้วก็กด Start ด้านบนเนี่ยจะให้เป็น น้องซิงชิวกับซิงหลิง ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นท่านไรเดนโชกุนกับท่านมหาเทพบาบาทอสนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นใหม่อาจจะไม่มีตัวละครเยอะมากเท่าไหร่นะ แล้วก็อะไรก็ได้ ก็สำหรับ Harmonics ครับ จะใส่เป็น 1 คู่กับอันนี้ แล้วก็อันที่ 2 ครับ คู่กับอันนี้ แล้วก็อันที่ 3 คู่กับอันนี้ ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆครับสำหรับใครที่มีตัวเลือกที่ดีกว่าก็อย่าลืมพิมพ์แนะนำด้านล่างด้วยนะ เพื่อให้ได้ solution ที่ดี มากขึ้นครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเลย เลือกอันนี้ปุ๊บแล้วก็คลิกอันที่ 2 แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วที่ 3 แล้วก็เลือกอันนี้เลยจ้า ซึ่ง หลังจากที่เราเลือก buff เสร็จแล้วเราก็ไปกันได้เลย มาครับ มาถึงก็ไม่ต้องรอช้ากดกุญแจครับผม รอมอนโหลด ulti ซิงชิวครับ ulti เซียงหลิง แล้วก็ไล่เลยครับจ้า
Know my sword!
ตัวไหนที่ Energy ไม่เต็มเราก็สลับตัวนั้นออกมายืนอยู่ใน field นะ เพื่อรับพลังงานเนาะโอเค พลังงานเต็มทั้งคู่แล้ว เราก็
Time to act.
รอ skill cooldown แล้วระหว่างนี้เราก็กรุ๊ปมอนไป
Weave you a verse.
skill cooldown แล้วก็ลุยต่อจ้า โยนมงโยนหมี่อะไรก็ว่าไป
Body and huh?
สัตว์ ตัวไหนที่ Energy ไม่เต็มก็เปลี่ยนออกมายืนอยู่ในสนามนะ เพื่อเขาจะได้รับ Energy นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราแบงค์แนะนำเป็น healer นะ จะได้เล่นได้ง่ายขึ้น อะไรประมาณนี้ โอเคเซียงหลิงมาแล้ว
Rain cutter.
โอเค
Know my sword.
นี่ก็ไม่มีอะไร ก็ โฟกัสอย่างเดิมก็คือตัวไหนที่ Energy ไม่เต็มก็เปลี่ยนออกมายืนใน field ระหว่างนี้ที่ skill cooldown อยู่ก็ group monster ไป เท่าที่จะกรุ๊ปได้นะ
Let me weave you a verse.
เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวธาตุลม ถ้าเรามีตัวธาตุลมในทีมก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีมาก โอเค ก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับตรงนี้ก็จะมี rune guard เฮ้ยเขาจะ ตัวหนอนเขาจะขุดวง เราหลบวงเขา เราจะได้ไม่โดน damage หนักมากจนเกินไป
Witness the power of Fuhua.
หมุนเลยจ้า
Body and mind.
พยายามหลบด้วยนะ ถ้าหากว่าเราไม่มี healer ผมแนะนำให้เอา healer เข้ามา1ตัวนะ จะได้เล่นได้ง่ายขึ้น โอ้กระตุก ไม่เป็นไร โอเค พอได้อยู่เนาะ มาเซียงหลิงมาจ้า หลบ
Rain cutter. Know my sword.
บัตรจ้า โอ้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 
Witness the power.
โอเค ตีแรกก็ <laughs> ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอตีที่2นะ ตี2ก็จะเป็นไรเดนกับเวนติมาถึงก็ไรเดนกด E ก่อน แล้วก็เวนติเดินออกไปที่ขอบวง แล้วก็
Time for takeoff.
ulti เลยครับ โอเค ก็ไรเดนปาด ชาร์จตีได้นะ เพราะว่าชาร์จตีไรเดนจะถึงเข้าไปในพายุได้ โอเค พอหมดรอบแล้วเราก็เอาเวนติออกมา แล้วก็รอนะ รอ ulti cooldown ulti cooldown ปุ๊บ ยิงต่อ
Think you can get away?
ปึ๊บ
There is no escape.
โอเค อย่าลืมกด skill E ไรเดน โอเคไรเดนมาปาดไปปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ชาร์จตี เพราะว่าชาร์จตีเข้าไปในพายุเวนติได้นะ ใครมีเวนติไรเดนก็ สบายมาก โอเคฮะ
<laughs> Let's play!
ก็เวนติเหมือน เดิม
Time for takeoff.
เดินออกมานอกวงแล้วก็ยิงเข้าไปในวง แล้วก็รอจังหวะไรเดนใช้งานได้ก่อน กดปาดไป แปะ ประมาณนี้ ค่อยๆเล่นไปเลย โอเคเวนติอย่างเงี้ยแหละ
Brace yourself.
วนเรื่อยๆ
Think you can get away?
ทุกคน กด E แล้วก็เดี๋ยวรอ skill ไรเดน ระหว่างนี้ก็กด E เวนติก็ได้ อ่ะ ulti ปาด แล้วก็ชาร์จตี เพราะว่าเวลาไรเดนชาร์จตีจะเข้าไปในพายุได้ โอเค โอ้ย ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นเข้าตา ฝุ่นเข้าตา
Time for takeoff.
ไปครับ ulti เวนติ แล้วก็ไรเดนครับ ระหว่างนี้ก็กด E เวนติก่อน แล้วก็ไรเดนปาดครับ เพี้ย โอเค ตีไป ชาร์จตีไป ตี ชาร์จตีไป ชาร์จตีไป โอเค step เดิมวนไปเรื่อยๆเลยทุกคน มันไม่ได้มีอะไรเยอะมาก
Think you can get away?
เวนติดูด <laughs> อันนี้ผมตูดเบี้ยวขออภัยด้วยครับ ปึ๊บ โอเค โอ้ยวนไปเรื่อยๆ ชาร์จตีฮะ คลิกตีธรรมดาเก็บก็ได้ระหว่างนี้ โอเค กด E ไรเดนฮะ พยายามอย่าลืมกด E ไรเดนนะ เพราะว่ากด
Time for takeoff.
Elemental Skill ของไรเดนขออภัยด้วย เพื่อที่จะได้ buff ทำให้ ulti ได้แรงขึ้นด้วยนะ ก็ชาร์จตีไปเรื่อยๆครับ เวนติ E กระโดดครับ
Think you can get away?
ปึ๊บ ระหว่างนี้ก็รอจ้า เปิดอันติมาแล้วปาดเลยแคป ฟันไป ชาร์จตีไป ชาร์จตีไป
Another test.
ชาร์จตีไป อะไรประมาณนี้ ก็ครบจ้าสำหรับ 2,000 คะแนน แต่ว่ารอบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าน้องโกเลมหมุนด้วย น้องลูนการ์ดหมุนด้วยก็ถือว่า โอเคครับ 2,000 คะแนนเต็มนะสำหรับสายฟรี แล้วก็ผู้เล่นใหม่ครับ เอาเป็นแนวทางได้เลย ครับ ก็เป็นอันว่าจบไปครับสำหรับวันแรกก็เข้าไปรับรางวัลกันเลย สกอร์ก็ที่เท่าที่เมื่อกี้เลยครับ 2112 โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ